เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex ROM Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็กเนี่ยมา 2,900 Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ 2,000 บาท ก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า เติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อย่างราคาสมมุติ 2,050 บาทกับ 2,000 บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า 50 บาทเนี่ยเราซื้อ 10 แพ็คเนี่ยก็คือ 500 บาท เราสามารถเอา 500 บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพร
สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Sword Art Online Variant Showdown นะครับ วันนี้หมีก็จะมาทดลองอาริสนะครับ แล้วก็การอาริสให้เพราะว่าเพิ่งเปิดได้นะ แล้วก็ ทดลองให้ดูเลยครับว่าค่า rush gauge เนี่ยตกลงตอนนี้มีผลหรือเปล่านะ แต่ว่าตอนนี้หมีลองแล้วหมีรู้สึกว่าการ์ดอันนี้เราพูดถึงการ์ดนะการ์ดมัน bug อยู่หรือเปล่า หรือว่าค่า max ของการตีเกจไม่ได้แค่ 8%เต็มที่หรือเปล่า อันนี้หมีไม่รู้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวหมีทดลองให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะครับ
バトルの準備は万全ですか？
ตอนนี้หมีได้แจ้งทางทีมงานไปแล้วแหละ เดี๋ยวเขากำลังคิดอยู่ ว่าเขากำลังไปตรวจสอบว่ามันบั๊กไม่บั๊กหรืออะไรยังไงไม่รู้นะ แต่ว่าที่หมีลองใส่การ์ดอาริสตอนเนี้ยเกรดไม่ได้เพิ่มเลยนะ เท่าเดิมเลย หรือว่าตอนนี้มันตันตอนนี้ก็คือ 8% หรือเปล่านี่หมีไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ยหมีเบื่ออย่างหนึ่งแม่งบั๊กเหลือเกินเวลากดเข้าเนี่ย เดี๋ยวไปกดตรงบอสดีกว่าครับ มันไปเปลี่ยนของตรงนั้นได้นะไวกว่า โดยที่หมีทดสอบก็คงจะทดสอบกับเจ้า Evil Blade เนี่ยครับ Summon นะ Summon Hell เนี่ย มีขออนุญาตกินลูกอมแป๊บนึงนะครับ เสียงได้ใสๆบอกจริงเพิ่งตื่นมาดูบอลโห จุกเสียดมากครับช่วงนี้ บอกเลยนอนน้อยทำ5เกมนี่แบบหัวนี่มึนตึ๊บเลยตอนนี้ ดีมันไม่ค้างนะ ตัวที่หมีทดสอบให้ดูก็คือน้องอาซึนะนะครับ ซึ่งเป็นภาค movie นะครับ progressive นะครับ แล้วก็น้องอลิสนะครับ แต่ว่าอลิสเนี่ย หมีจะไม่ใส่การ์ดร้านเกตเลยนะทั้งคู่ เดี๋ยวมีขออนุญาตถอดออกทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆเห็นเลยว่า เฮ้ย ค่าร้านเกตตกลงเนี่ยมันเพิ่มจริงหรือเปล่าวะ เนี่ยการ์ดของรีฟาเนี่ย อันนี้บวกร้านเกต 10% นะ เห็นไหมครับ เห็นไหมปริมาณการเพิ่มร้านเกต 10% อันนี้หมีไม่แน่ใจว่ามันส่งผลน้อยหรือว่ามันบั๊กหรือไงไม่รู้นะแล้วส่วนอลิสเนี่ยหมีจะใส่ก็คือการ์ดคิริโตะ ซึ่งบอกความรุนแรงของ skill แล้วก็ธาตุไฟซึ่งไม่เกี่ยวครับมันไม่เกี่ยวกับการ rush gauge หมีใส่เฉยๆเพราะว่าปกติอลิสหมีก็ใส่แบบเนี้ย คือ ซีนอนกับคิริโตะนี่ใส่คู่กันนี่โคตรแรงอันนี้เกี่ยวกับการ burst gauge นะตรงหลอดกลางแดงๆบอสอันนี้ไม่เกี่ยวกับ rush gauge นะ ก็คืออาซึนะกับอลิสเนี่ยหมีจะไม่ใส่เลยครับก็ให้เพื่อนๆ test ให้ดู เมื่อวานเพิ่งเปิดได้ UGO แต่ยังไม่ได้การ์ด UGO แต่ไม่เป็นไรครับอันนี้ขอทดสอบให้เพื่อนๆดูเลยนะแบบไม่ใส่การ์ดอลิสไม่ใส่การ์ด rush gauge ไม่ใส่อะไรเลยเอาแค่ตัว pure ๆระหว่างอาซึนะกับอลิสนะ ซึ่งอาซึนะเนี่ยหมีจะเก็บเกจได้ประมาณ1 hit 1 hitbox เนี่ยมันจะได้ประมาณ 5-6 1 hitbox หมายความว่าเรา combo กดรัวๆเต็มที่ส่วนอลิสเนี่ยจะได้ประมาณ 7-8 นะครับ เดี๋ยวหมีเอาอาซึนะทดสอบก่อนเนาะ อ้าวเฮ้ยโดนอีกอันนี้1นะอ่ะทิมเลยครับป๊บป๊บป๊บ ได้ตอนนี้ได้5นะอาซึนะมันจะได้ประมาณ5 ถึง 6เอาตะกี้6อันนี้ได้5อุ้ยตัวได้ไงวะอันนี้13นะครับ อันนี้ขึ้น6เห็นไหม จาก13กลายเป็น19อันนี้19นะ อันนี้ขึ้น5อันตะกี้24นะอันนี้ก็ขึ้น5มันอาจจะมีผลหรือเปล่าเพราะว่าปกติเวลาอาซึนะเวลาหมีใส่การ์ดอลิสเนี่ยมันจะขึ้นประมาณ6แทบทุกดอกเลยอะแต่เท่ากับว่าการ์ดอลิสมีผลแค่เพิ่มแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเองอย่างนั้นเหรอ เปอร์เซ็นต์นึงก็ช่วยได้เยอะแหละนะเพราะเราหลาย combo เดี๋ยวขออาซึนะอีกรอบนึงนะครับ อันนี้29นะ รอพี่โอ๊ยครับ ไม่โดนจ้า30นะคือขึ้น5สรุปอันนี้ยังไม่ใส่การ์ดนะอาซึนะจะขึ้นประมาณ5 ถึง 6นะครับต่อไปอลิสนะ5 5ตอนนี้6นะครับ6นะ เห็นไหมโหอลิสขึ้นเท่าไหร่วะ อันนี้ขึ้น7เลยนะปกติอลิสมันจะขึ้น7 ถึง 8อยู่แล้วขนาดไม่ใส่การ์ดนะครับเพราะว่าตัวน้องเนี่ยมันมีค่ารัดเกณฑ์บวก 10% ฟรีๆอยู่แล้วนะ เดี๋ยวมีร้อยบอสตีก่อนนะครับตะกี้7นะตะกี้7พุ่งไปพุ่งไปเบื่อไอ้บอสมันชอบพุ่งจังเลย ตะกี้43นะครับฟึบอันนี้เพิ่ม7นะ โอ้ตะกี้อันนี้54นะ54 54 6 7อันนี้เพิ่ม7เอ๊หรือว่ามีผลว่าแต่มีผลแค่เปอร์เซ็นต์หนึ่งอะนะ61นะครับ อันนี้เพิ่ม7นะเอ๊แต่ปกติหมีใส่การ์ดมันจะเป็น8ตลอดนะแสดงว่ามันน่าจะได้เพิ่มแค่1นะครับ68นะเอาใหม่เอาใหม่68 68เฮ้ยจ้า68 68โหตะกี้เพิ่มเยอะ68 7โหนี่บวก9เลยนะตะกี้68กลายเป็น77หรือว่าตะกี้หมีหลบมันเพิ่ม1วะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวรอบอสตี้ก่อนนะครับ77นะ อันนี้78อ๋อตะกี้หลบมันเพิ่ม1 78นะครับ78 78ตะกี้85เอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันไม่ชัวร์ตะกี้มันมีหลบด้วยไง โอ้อลิสจะตายแล้วสายเวทเลือดน้อยมากโดนแป๊บเดียวจะตายเลย86ครับ86 47อ่ะเพิ่ม7สรุปนะ อันนี้แบบไม่ใส่การ์ดอาซูนะได้มาอยู่ประมาณ5นานๆจะออก6นะส่วนอลิสเนี่ยได้7แทบตลอดเลยไม่มีออก8เพราะนั้นใส่การ์ดคงมีผลครับ rush gauge บวก 5% แต่คือเท่าที่หมีลองเนี่ยตอนนี้ค่า rush gauge เนี่ยมันจะได้แค่8นะเพราะนั้นการใส่การ์ดเนี่ยมันจะบวกเป็น8นะครับ ก็จาก7กลายเป็น8ก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์หนึ่งอ่ะ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวหมีจะทดสอบอลิสแบบใส่การ์ดอลิสเลยนะครับ
準備はしっかりと整いましょう。
มีขออนุญาตเอาอาซูนะ burst gauge ออกไปแล้วกันนะครับ อลิสจ้างอยู่ไหนอลิสอยู่นี่นี่เห็นไหม เพิ่มปริมาณการเพิ่ม rush gauge 5% แต่ว่ามันคือ0ดาวครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆ5ดาวเห็นไหมเพื่อนๆนับเลยดาวหนึ่งจะบวก 3% 5% คือบวก15ก็คือการบวก rush gauge อีก 20% ซึ่งใส่0ดาวมันก็ขึ้นไม่เยอะหรอกแต่พอถ้าแต่คือเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าเกมนี้ เดี๋ยวพอมีตัวใหม่มาอย่างเงี้ยเราก็จะมีโอกาสเปิดซ้ำในการอลิสออกมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเล่นเล่นไปสัก3-4เดือนเดี๋ยวการ์ดอลิสมันก็5ดาวอยู่แล้วเชื่อหมี เพราะการ์ดอลิสเนี่ยหมีจะบอกว่านี่หมีไปเปิดตู้อื่นได้นะหมีไม่ได้เปิดตู้อลิสได้เพราะนั้นเราเปิดตู้ไหนก็ได้หมดนะครับ หมีมองว่า สักประมาณ 2-3 ดาวอ่ะ ให้การ์ดอลิส 2-3 ดาวแล้วเอาไปใส่อาซูนะอาซูนะจะได้เก็บเกต อาซูนะมันตีเนี่ยได้ 8% อาซูนะจังหวะ hitbox เร็วกว่าอลิสนะเท่าที่หมีดู
任せてください。行きましょう。
ตอนนี้เราเปลี่ยนมาอลิสแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเห็นไหม 8% ขึ้น1จริงๆอันนี้เห็นเลยขึ้น1ขึ้น1ชัวร์ ที่เห็นเลยนะตะกี้8อ้าวคราวนี้ได้7ตะกี้85ได้7นะแต่ที่เห็นเลยก็คือ มันขึ้นมา1นะครับ ตะกี้15 23เนี่ย8อันนี้23โอเค23 7อันนี้ก็ขึ้น8สรุปนะมีผล 5% ของ rush gauge เนี่ยเพิ่มประมาณ 1% เพื่อนๆบอกมันเหมือนน้อยนะแต่ว่า 1% สมมุติเราตี combo 10 ทีก็ 10% ฟรี 1% ถูกปะ เดี๋ยวมีขออนุญาตลองอีกทีนะครับจะได้แบบ ติดเสาปะเนี่ย31นะตะกี้ อันนี้ติดเสาแล้ว39 39 39 7% แต่มีโอกาสออกไป 8% มากกว่านะเท่าที่หมีลองแต่เอาจริงๆคือเข้าที่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะ54นะครับ54 67ได้7ตอนนี้61นะ61อึบอึบ7ส่วนใหญ่จะออก7มากกว่า8นะแต่ว่าใส่การ์ดมันก็มีโอกาสออก8โดยสรุปก็คือเพิ่ม1ครับประมาณนี้นะแต่คือถามว่ามีผลไหมมันก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ถ้าเกิด0ดาว คือหมีต้องไปทดลองการ์ดแบบการ์ดอลิสสัก5ดาว 20% rush gauge เงี้ยมันจะเห็นผลเลยนะครับ เดี๋ยวหมีรอ76นะครับ 76เฮ้ยอันนี้บวกเยอะว่ะ4เฮ้ยอันนี้ไป9เลยอ๋อไม่ใช่ตะกี้หมีมีหลบ perfect dodge อีก1 8 8อันนี้8ตะกี้8อ่ะ85นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไมค์กันใหม่นะครับ อันนี้บวก8แล้วตะกี้85อันนี้ไม่เกี่ยวนะ96ตะกี้มัน95โดนตีเป็น1ก็สรุปเลยนะที่หมีลองก็คือว่า มันขึ้นครับรัดเกรด 5% ขึ้นแค่1อันนี้มีสมมุตินะถ้าเกิดเพื่อนๆ5ดาวได้มันบวกรัดเกรด 20% เนี่ย แต่คือที่หมีทดลองอ่ะมันได้แค่ 8% นะหมีตียังไงมันก็ได้แค่8ครับส่วนใหญ่อ่ะคือหมีมองว่าตอนนี้ cap hitbox เนี่ยที่เราจะเพิ่มเกรดข้างล่างมันแค่ 8% มันไม่ได้มากกว่านี้ เพราะฉะนั้นอลิสเนี่ยเอาจริงๆนะ มีการ์ดแค่ใบเดียวใส่รัดเกรด 5% ก็จบแล้วครับเพราะว่ามันก็จะบวก 8% ก็คือเยอะสุดแล้ว อ่ะเดี๋ยวหมีจะทดสอบนี่ให้ดูเดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยมันเต็ม8จริงหรือเปล่าอันนี้หมีทดสอบก็คือหมีจะใส่การ์ดของรีฟาจังนะครับซึ่งรีฟาจังเนี่ยจะบวกรัสเกตอีก 10% นะครับก็บวกของอลิสเป็น5แล้วก็ตัวนางอีก 10% ก็คือสุดแล้ว แต่ว่าที่หมีลองมาแล้วเนี่ยมันก็ได้แค่10เอ้ยมันก็ได้แค่8นะเห็นปะ ปริมาณการเพิ่มรัสเกตเห็นไหมครับของรีฟาจังเนี่ยจะ 10% ของอลิส 5% อ๋อเฮ้ย เห็นไหมครับเพิ่ม 5% ถ้าบอกว่า2ใส่2การ์ดเนี้ยมี15แล้วก็ตัวละครอีก10เป็น25นะ เฮ้ยเดี๋ยวโอเคจ้ะ ลุยครับลุย ของแบบนี้ต้องทดลองครับ จะได้แบบชัวร์ไปเลยว่าการ์ดอลิสมันดีจริงหรือเปล่านะหรือว่าแค่คุยหรือว่าแค่ซุยหรือว่าแค่ bug ถ้า bug ก็จะได้ส่งทีมงานครับแต่ดูแล้วจริงๆค่ารัสเกต 5% มันก็ขึ้นแค่ 1% จริงๆแหละเพราะว่ามันแค่5กันถูกป่ะถ้าสัก20หมีว่าน่าจะขึ้นสัก2สัก3อ่ะมันก็จะแบบมันก็จะโกงไปเลยอ่ะ เดี๋ยวมีจะทดสอบอลิสแบบใส่2การ์ดเลยนะแบบจะได้เห็นผลไปเลยนะครับ นี่0นะ0นะ7แม่งไม่มีผลเลย เพราะปกติอลิสมันก็ตีได้7อยู่แล้ววะ7นะ อันนี้ก็ได้7เหมือนเดิมขนาดใส่ลัสเกต2อันเลยนะ7นะ7ตะกี้14 14นับอยู่ อันนี้ก็7เหมือนกันอะไรวะเนี่ยทำไมมันยิ่งน้อยกว่าเดิมวะ ตะกี้21นะ อ่ะอันนี้ก็เพิ่มแค่7เฮ้ยสรุปใส่2อันมันบั๊กหรือไงวะเนี่ย29 29 6อันนี้7เหมือนเดิมเฮ้ยสรุปหมีใส่แค่การ์ดอลิสใบเดียวดีกว่าอีกว่ะอะไรวะเนี่ยชักสับสนแล้วซื้อมิสเลย เอาติดเสาอีก ทำไมหมีใส่อาการอลิสใบหนึ่งมันเพิ่ม 1% วะ ส่วนใหญ่มันจะออก8มากกว่าถ้าใส่อลิสแต่พอไปใส่ลักเกต2ใบไม่มีผลเลยอ่ะเอา43ต่อนะครับ อ่ะอันนี้7เหมือนเดิม4 3 50 7มันมีผลไหมวะเนี่ย50นะครับ7เหมือนกันโอเครู้เรื่องนะ7อย่างเดียวไม่ออก8เลย คือหมีก็ไม่เข้าใจใส่การ์ด2ใบมันคิดยังไงวะเนี่ย มันเหมือนมันไม่ได้เพิ่มอะครับ7นะ โอ้โหรู้เรื่องเลยเอ้ยตะกี้มัน65นะ ตะกี้ออก8อยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ครับตะกี้มันไม่ชัวร์มันมีหลบด้วย68เอาพุ่งมาพุ่งได้พุ่งไป68นะครับ68นะคืบคืบคืบ68 7ครับสรุปจบเลยนะ สรุปใส่การ์ดรีฟาคู่กับการ์ดอลิสไม่มีผลบ้าบอคอแตกอะไรเลยปกติอลิสมันก็7มันก็8อยู่แล้ว แต่ตะกี้หมีลองใส่การ์ดอลิสใบเดียวมันออก8มากกว่านะแต่พอใส่คู่กับรีฟานี่ ไม่มีออก8เลยออก7หมดเลยอะเพราะอะไรหมีงงมาก
準備はしっかりと整えましょう。
อ่ะเดี๋ยวทดสอบแบบจังๆอีกทีนึงเดี๋ยวตะกี้จะไม่เชื่อใส่อลิสใบเดียวยังมีโอกาสออก8มากกว่าซึ่งอันนี้งงงงงงปักงงแป๊กเลยนะงงเลยงงงแล้วก็งงแล้วก็งงอีกทีนึง เนี่ยเดี๋ยวทดสอบไม่เสร็จเดี๋ยวจะไปทดสอบอาซึนะต่อนะครับเพราะว่าอาซึนะเนี่ย hitbox 1 combo เนี่ยอาซึนะจะได้เกรดอยู่ประมาณ5-6นะเดี๋ยวมีจะลองใส่ให้ดูว่ามันเพิ่ม มากหรือน้อย หรือว่ามัน bug หรืออะไรไม่รู้นะเพราะว่าเดี๋ยวมีทำคลิปนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวมีให้ทีมงานเขาดูด้วยนะว่าเอ้ยมันอะไรยังไงวะเนี่ย อันนี้อลิสใบเดียวนะครับฮือ 7เท่ากันเลยใส่ทำไมความเนี้ย เดี๋ยวลองฟันสัก10ทีเดี๋ยวไม่เห็นผล7นะครับ อันตะกี้หลบ1ไม่เอาใช่ไหมอันนี้ไม่นับนะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เอาพี่บอสเอาไงเอาใช่ไหมไม่โดนครับพลิ้วพลิ้ว15นะครับ15นะ อ่ะอันนี้ขึ้น8อันนี้ขึ้น8เห็นเลยขึ้น8นะอ่ะ23 23สรุปใส่การ์ดอลิสใบเดียวพอ25นะเอาแรกไปเลยครับ อันนี้ไม่บวกนะตะกี้25 32ขึ้น7นะ เดี๋ยวลองไปเรื่อยๆนะอันนี้33นะตะกี้มันหลบ1อ่ะนับไปก่อน โอ33ขึ้น7ถ้าไม่มีผลเลยอ่ะอันนี้คือแทบไม่มีผลเลยนะเว้ยคือตัวน้องมันก็บวก10อยู่แล้วอ่ะ ตะกี้40นะ7นานๆจะออก8ใช่ไหมครับเนี่ย หยีมีว่าเอาซื้อนะดีกว่าไหมวะเนี่ย อ่ะ47นะ47นะอ่ะ ฮืดฮืด47ตะกี้8หรือว่าเราต้องฟันจังหวะข้างมันจะโดนเยอะกว่าป่าวะเออเป็นไปได้อยู่ว่ะเดี๋ยวไปเลยนะ62อ่ะ62นะครับอันนี้ชัดๆแล้วข้างๆเลย62 8โอเคเหมือนว่าจังหวะของอลิสนี่ฟันข้างจะได้เยอะกว่าหรือเปล่าวะแต่ว่ามันก็ต่างกัน7กับ8ฟันหน้ากับฟันข้างเนี่ย เอาไงครับพี่บอสเออ ฟันหน้าดิ70แย่ ตายก่อน สรุปนะเท่าที่หมีดูรัดเกตถ้าเกิดสมมุตินะถ้าเกิดมันเป็นการอลิสอะมันแค่ 5% มันยังมีผลน้อยมากมันอาจจะขึ้นแค่ 1% นะแค่นี้แหละได้อยู่แค่นี้แหละเพราะว่าหมีลองตีเนี่ยมันได้แค่7แค่8สลับกัน ตอนใส่การ์ดอลิสนะแต่ถ้าไม่ใส่ก็ส่วนใหญ่จะออก7มากกว่านานๆจะมี8สักทีนะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวหมีขออนุญาตลอง ลองอาซึนะต่อเลยนะครับ ซึ่งอาซึนะตะเกียบหมีลองแล้วเห็นป่ะมันได้แค่5 6เดี๋ยวหมีจะทดลองใส่อลิสใบเดียวนะเดี๋ยวลองดูว่ามันจะเพิ่มป่ะ อันนี้หมีไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่า จะพูดว่าไงดีอ่ะคือหมีเข้าใจแหละว่าถ้าเกิดมันเก็บค่ารัดเกตอ่ะแบบ1 hit combo เกิน 8% หมีว่ามันก็เกมมันก็จะโกงเกินไปหรือเปล่าใช่ป่ะ ถ้าเกิดเขาไม่มีแคมแม็กขึ้นมาอย่างเงี้ยแบบใส่การ์ดอลิส5ดาวบวก20รัดเกตแล้วก็ใส่การ์ด รีฟาอย่างเงี้ยบวกอีก10ใช่ป่ะกลายเป็นบวก30ทีนี้ตี combo hit นึงเนี่ยอลิสได้สัก13 15มันก็โกงไปบอกว่าแป๊บเดียวก็100มันก็ผ่านมันก็ง่ายไปใช่ป่ะอันนี้หมีไม่แน่ใจเหมือนกันครับอันนี้เราทดสอบอาซึนะจังนะ อันนี้0นะ0นะอ่ะทิมปั๊บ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 อ้าวทำไมแค่5อีกวะไม่ได้มีผลหาเลย5เหมือนกัน2ทีเลยนะครับอ่ะต่อ อ่ะ5เหมือนกันครับอ่ะ5อีกที โอ้อ่ะอันนี้เพิ่มเป็น6แล้ว แต่ส่วนใหญ่จะออก5มากกว่า6นะ6หรือว่ามันทิ่มข้างมันได้มากกว่านิดหนึ่งแน่เลยว่ะ31นะครับ เออชัดเจนแล้วทิ่มข้างได้มากกว่าทิ่มหน้า อลิสก็เหมือนกันจริงๆการ์ดไม่มีผลหาอะไรเลยเนี่ย3 7 5เอ้ยไม่ดีกว่าตะกี้ก็ทิ่มข้างมาได้5เดี๋ยวทดลองให้ชัวร์ๆนะครับเฮ้ยจ้า เฮ้ยช่วยอันนี้42นะอ่ะ42อันนี้ขึ้น6เดี๋ยวจะลองทดลองหน้าดูนะครับมันจะให้กูแทงหน้าไปเนี่ย เออเห็นป่ะมันสู้เลย52นะแทงหน้าไป52ก็6ดิโอ้แทงหน้าก็6เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวลองแทงหน้าใหม่แล้วกันนะครับ58ตะกี้มันไม่เคลียร์ว่ะเดี๋ยวแต่มันก็ได้6นะข้างหน้าตะกี้ อันนี้64นะเดี๋ยวเรามาดูนะครับชึบ64 64โอเคได้6เพราะอันนี้ไม่เกี่ยวนะแทงหน้าแทงหลังแทงหน้าก็ได้6เท่ากันเลย อยู่ที่ว่าใส่การ์ดแต่ว่าหมีตะเกียตอนที่หมีไม่ได้ใส่อลิสนะส่วนใหญ่มาออก5มากกว่า พอใส่อลิสนี่ออก6ออก6บ่อยมากอ่ะอันนี้เป็นการ test ให้เคลียร์เลยนะ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวหมีขออนุญาตใส่รีฟาจังกับอลิสดูนะว่ามันจะได้มากกว่า5กับ6ไหม ทดสอบแบบให้เห็นแบบ กาตาไปเลยอ่ะแต่คืออย่างที่บอกครับตอนนี้มันแค่ 5% 10% มันก็ไม่ค่อยมีผลมากใช่ไหม มันต้องใส่รวมกันได้สัก20 30อย่างนั้นอ่ะมันน่าจะเห็นเลยถูกไหมครับ แต่อันนี้ก็มีคนถามหมีเยอะแหละหมีก็เลยมาทำให้ดูเลยดีกว่าว่าเอ้ยมันยังไงอะไรยังไงวะ การรีฟาจังอยู่ไหนเนี่ยครับเพิ่มเกรดรัดปริมาณเกรดรัด 10% นะครับอ่ะให้ดูเลย เป็น 15% นะเดี๋ยวดูว่าอาซึนะจังจะทิ่มเกินได้5ได้6ไหมครับคือจริงหมีมองว่าถ้าอาซึนะเนี่ยใส่การ์ดบวกรับเกรดใช่ปะอาซึนะสามารถทิ่มได้1 hit combo เนี่ย1 hit box เนี่ยได้สัก7ได้สัก8อาซึนะจะโกงกว่าอลิสนะเพราะอาซึนะมันทิ่มเร็วกว่ามีดูจังหวะแล้วอาซึนะมันจบไวกว่า เนี่ยใส่โบ้เลยเนี่ยบวกรัดเกรดไป15เนี่ยดูซิมันจะช่วยอะไรเพิ่มมากกว่าเดิมไหมครับเฮ้ยจะกลับพิว นี่ครับจาก0นะ5ไม่ได้บวกอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวลองมาอีกทีอ่ะ5 2ทีเลยครับไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับตอนนี้ เอาต่อไปนะ อ่ะ5เหมือนเดิมเลยครับ อ่ะอันนี้เพิ่ม6อันนี้เพิ่ม6จาก15กลายเป็น21เอ๊ะแปลกแฮะ21นะ21 21เพิ่มเป็น26กลายเป็น5อ่ะนี่ตะกี้26อันนี้ก็5สรุปไม่ได้มีผลอะไรเลยครับใส่ทั้งคู่แล้วเนี่ย ใส่ทั้งคู่แล้วเนี่ยอย่างนี้ไปเอาการ์ดบวก damage ดีกว่าถ้าทำมีนะมันบวกแค่1มันน้อยไปอ่ะ42อันนี้43นะอ่ะลองทิมข้างหน้าดู43กลายเป็น49กลายเป็น6ครับเห็นปะทิมหน้าทิมข้างไม่เกี่ยวเลยสรุปทดลองเรียบร้อยแล้ว อ่ะ UGO โกงไงถ้าเดี๋ยวหมีให้ดูนะ UGO แม่งโคตรโกงเลย เออไม่ทันแล้วครับ UGO เนี่ยมันใช้ท่าน้ำแข็ง2ทีอ่ะ ท่าหนึ่งเนี่ย2ทีบอสแข็งเลยเว้ย หมีมองว่าแม่งหยุดบอสโคตรง่ายอะไรครับนั่นแหละอ่ะอะไรแต่ switching ซะเลยนี่แหละยิงไฟใส่ปึ้งจบทดลอง อ่ะสรุปนะเท่าที่หมีลอง
などを見直してみましょうか。
เหมือนไม่ค่อยมีผลเลยอะ <laughs> ตรงๆเลยบ้างแต่ว่า มันก็มีผลทำให้เราเพิ่มมากกว่าเดิม 1% หรือเปล่าอันนี้หมีไม่แน่ใจนะเพราะว่าที่ลองมามันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เลยเอาพูดตรงๆนะ หรือมันอาจจะยังบั๊กอยู่หรือเปล่านะการเอาลัสเกตยังไงไม่รู้นะอันนี้เดี๋ยวมีจะลองส่งให้ทางทีมงานเขาดูนะครับว่าเอ้ยมันบั๊กหรือเปล่าหรือว่ามันตอนนี้มันเปอร์เซ็นต์น้อยไปหรือเปล่ามันเลยเพิ่มกระตึงกระตึงประมาณนี้นะ ก็จบกันไปนะครับสำหรับการทดลองการ์ดอลิสนะครับแล้วก็การ์ดรีฟาจังก็มีก็ทดลองทั้งอลิสเลยนะแล้วก็ตัวอาซึนะซึ่งมันเป็นตัวเก็บเกจที่เร็วที่สุดตอนนี้นะ โดยส่วนตัวถ้าถามนะถ้าเกิดการ์ดรัดเกจเป็นอย่างนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ เอาจริงๆนะถ้ามันเป็นอย่างนี้ยังไม่ต้องใส่อาจจะบั๊กอยู่ไงอันนี้หมีไม่รู้เดี๋ยวต้องลองส่งให้ทางทีมงานเขาดูก่อนนะแล้วก็ จริงๆแล้วถ้าเกิดในเมื่อมันเพิ่มแค่อย่างนี้นะหมีแนะนำว่าให้ไปใส่การ์ดบวก strength เยอะๆดีกว่าครับบวกพลังโจมตีธาตุของเราอย่างเงี้ย 15-20% ดีกว่าเพราะมันจะส่งผลทำให้คือมันส่งผลกับบอสตายเร็วกว่าเดิมมากครับ ถ้าเกิดคลิปนี้หมีมีพูดอะไรประการผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบขออภัยนะครับแล้วเจอกันนะครับ